That research, especially
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแล้วนะคะโดยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ร่วมด้วยค่ะ
กราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ข้าราชการ และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่อยู่พร้อมกันณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในใต้ฝ่าละอองพระบาท เนื่องในโอกาสอันเป็นสุภมงคล วาระคล้ายวันพระราชสมภพ ครบห้ารอบ วันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ที่ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงอุทิศทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระราชฤทัย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ บรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎร เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะ แนวทางการพัฒนา ที่ได้พระราชทานผ่านโครงการตามแนวพระราชดำริต่างๆ ทั้งด้านการศึกษา การอาชีพ การทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย การดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย กับประเทศเพื่อนบ้าน และด้านอื่นๆล้วนก่อให้เกิดความก้าวหน้า เกิดผลดีต่อการพัฒนาประเทศ อย่างเป็นระบบและยั่งยืน แนวทางการทรงงานและการแก้ไขปัญหา ได้เป็นแบบอย่างให้ประชาชนและข้าราชการ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติตน ก่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง การพัฒนาท้องถิ่น และการพัฒนาประเทศ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ ทั้งแก่คนสังคมและสิ่งแวดล้อม ใต้ฝ่ารองพระบาท ทรงเป็นขัตติยราชกุมารี ที่มีพระอัจฉริยภาพเป็นเลิศ ทั้งด้านอักษรศาสตร์ประวัติศาสตร์ และดนตรีไทย รวมถึงด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ เมื่อใต้ฝ่ารองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศต่างๆล้วนก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับนานาประเทศ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
น้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล และพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลอภิบาลให้ใต้ฝ่ารองพระบาท ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล พระพลานามัยแข็งแรง
พระพลานามัยแข็งแรง
ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
แก่เหล่าพระสงฆ์นิกร
แก่เหล่าพระสงฆ์นิกร
ตลอดกาลนิรันดร
ตลอดกาลนิรันดร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม